กว่าที่จะสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้มันไม่ง่ายเลยนะครับเพราะแน่นอนที่สุดครับว่าส่วนหนึ่งก็คือการที่เราจะใช้พลังงานที่สะอาดขึ้นมีความหมายว่าจะต้องมีต้นทุนราคาพลังงานที่สูงขึ้นด้วยและประเทศที่กำลังพัฒนาหลากหลายประเทศก็บอกแบบนี้ครับการที่มีการตั้งเป้าหมายเรื่องของการที่จะให้สภาพภูมิอากาศนั้นเพิ่มขึ้นไม่ได้มากอย่างที่หลายๆคนคาดการณ์ประเทศที่พัฒนาแล้วควรจะให้การสนับสนุนต่อประเทศที่กำลังพัฒนากันด้วยนะครับเราไปดูตัวรายละเอียดกันบ้างว่าเป้าหมายคืออะไรสิ่งที่เขาถกกันนั้นคืออะไรและจะส่งผลต่อเรื่องของการลงทุนถ้าหากว่าเราเป็นนักลงทุนนั้นอย่างไรกันบ้างนะครับก็จบสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับ การประชุม COP26 ซึ่งมีชื่อภาษาไทยค่อนข้างยาวนะครับการประชุมรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศครั้งที่ 26 หรือว่า COP26 นะครับครั้งนี้ก็จัดขึ้นที่ Glasgow นะครับในสกอตแลนด์ในสหราชอาณาจักรนะครับไปดูเป้าหมายกันก่อนเลยนะครับก็คือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง 45% นะครับภายในปี 2030 คืออีก 9 ปีข้างหน้าถัดมาคือการปล่อยก๊าซสุทธิจนเป็นศูนย์นะครับก็คือ zero emission นะครับในปี 2050 ทั้งนี้ไปสู่เป้าหมายการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมินะครับไม่ให้เกิน 1.5 องศาเซลเซียสทั้งนี้ไปเทียบกันนะครับก่อนยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมหลายคนถามว่ายุคปฏิวัติอุตสาหกรรมคือปีไหนก็คือศตวรรษที่ 19 ก็คือเริ่มต้นในปี 1800 แบบนี้เป็นต้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ได้บอกเบื้องต้นเลยกำหนดที่จะปิดการประชุมบรรลุข้อตกลงให้ได้เนี่ยนะครับแล้วก็มีการจัดตั้ง GlasgowClimatePact เนี่ยในวันศุกร์ที่ 12 กลายเป็นว่าต้องต่อเวลาพิเศษนะฮะไปวันที่ 13 ซึ่งก็เป็นวันเสาร์นั่นเองนะครับโดยที่ประเทศที่เข้าร่วมนะครับ200 ประเทศก็ได้มีการบรรลุข้อตกลง และก็มีการลงนามกันในสิ่งที่เขาเรียกกันว่า GlasgowClimatePact ต้องบอกว่าสิ่งนี้เป็นหมุดหมายสำคัญไม่แพ้นะครับเรื่องของข้อตกลงปารีสในปี 2015 กันเลยเราจะได้ยินคำนี้อยู่บ่อยๆเพราะมันจะกระทบถึงเรื่องของโครงสร้างการใช้พลังงานของโลกรวมทั้งธุรกิจการลงทุนกันด้วยทีนี้ไปดูเนื้อหาสำคัญของ GlasgowClimatePact กันบ้างข้อแรกเลยนะครับลดการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานถ่านหินนะครับและเลิกการให้การสนับสนุนพลังงานฟอสซิลกันด้วยนะครับโดยครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกเลยที่มีการบรรจุเนื้อหาที่มีความเกี่ยวข้องกับการลดใช้การใช้พลังงานถ่านหินมาผลิตเป็นไฟฟ้าและก็ฟอสซิลกันด้วยข้อตกลงนี้ขอให้ประเทศต่างๆครับมีความพยายามในการลดการผลิตไฟฟ้าเนี่ยจากถ่านหินซึ่งถือได้ว่าครอบคลุมโรงไฟฟ้าที่ไม่ได้มีการใช้เทคโนโลยีในการจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีการปล่อยออกมากันด้วยนอกจากนี้ข้อตกลงยังเรียกร้องนะครับให้นานาชาตินั้นมีการยุตินโยบายการอุดหนุนเชื้อเพลิงฟอสซิลกันด้วยอย่างไรก็ตามนะครับที่ประชุมยังมิได้มีการกำหนดกรอบเอาไว้นะครับว่าสิ่งนี้คือการให้รัฐบาลแต่ละประเทศนั้นยกเลิกการให้เงินอุดหนุนเชื้อเพลิงที่มาจากฟอสซิลนั้นจะเป็นเมื่อไหร่แต่ว่าในเนื้อหามีการระบุนะครับถึงความจำเป็นในการสนับสนุนให้แรงงานใน sector เหล่านี้หางานใหม่ทดแทนกันด้วยและจุดนี้เองนี่แหละครับ มันส่งผลทำให้บางประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลย2ประเทศที่มีการผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยถ่านหินนะครับก็คือจีนและอินเดียนะเหมือนกับเห็นต่างกันด้วยบอกว่าอยากจะให้มีการเปลี่ยนถ้อยคำจากคำว่ายกเลิกกลายเป็นคำว่าลดแทนที่หลังจากที่มีการแก้ไขกันแล้วคือเขายอมนะฮะแต่ใช้เวลาประวิงเวลามาอีกประมาณสัก1วันด้วยกันทำให้ที่ประชุมก็สามารถคลอดข้อตกลงกันได้ก็คือของ200ประเทศได้ในที่สุดกันด้วยนะครับทั้งนี้อีกหนึ่งประเด็นกันด้วยนะครับก็คือเรื่องของการที่พลังงานสะอาดเหล่านี้แน่นอนสะอาดขึ้น <coughs> แพงขึ้นบอกได้เลยนะฮะว่าไม่มีนะครับสะอาดขึ้นแล้วถูกลงไม่มีดังนั้นหลากหลายประเทศที่เป็นประเทศกำลังพัฒนาเองบอกแบบนี้ทางด้านของประเทศที่พัฒนาแล้ว ขอให้มีการจัดตั้งกองทุนเพื่อให้การอุดหนุนประเทศที่กำลังพัฒนาจะได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้แล้วก็นำไปสู่พลังงานสะอาดกันด้วยนะครับซึ่งในส่วนนี้เลยนะครับบอกว่าต้องการงบประมาณให้มากพอกันด้วยโดยบอกว่าหน่วยงานดังกล่าวนะครับภายใต้การดูแลสหประชาชาติจะคอยให้ความช่วยเหลือทางด้านเทคนิคกันไปด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นประเทศที่พัฒนาแล้วเขาก็บอกว่าเงินที่ได้มีการบอกมามันสูงไปหน่อยไหมขอให้มีการพิจารณาดังนั้นเนี่ยณเวลานี้จึงยังไม่สามารถที่จะตกลงกันได้ว่ากองทุนที่ว่าถึงนี้จะเป็นเท่าไหร่แต่เบื้องต้นกันเลยนะครับกองทุนที่บอกว่าจะทำหน้าที่ในการชดเชยความสูญเสียและความเสียหายอันมีการเคลื่อนตัวจากพลังงานเดิมไปสู่พลังงานสะอาดใหม่นั้นเนี่ยเบื้องต้นเลยถูกปฏิเสธโดยบรรดาประเทศที่ร่ำรวยคำว่าประเทศร่ำรวยมีอะไรกันบ้างครับก็คือประเทศฝรั่งเรียกแบบนี้แล้วกันไม่ว่าจะเป็นตะวันตกหรือตะวันออกสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปแล้วก็ออสเตรเลียกันด้วยนะครับโดยที่ณเวลานี้สิ่งที่ได้มีการขอมาก็คือบอกว่าอยากให้มีการระดมทุนเนี่ย100,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปีในการให้การอุดหนุนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในข้อตกลงได้ระบุถึงประเด็นนี้ <coughs> บอกว่ามีความเสียใจอย่างสุดซึ้งที่บรรดาชาติร่ำรวยไม่สามารถทำตามเป้าหมายในปี 2020 ก็คือในการจัดหาเงินทุนให้กับประเทศที่กำลังพัฒนาในจำนวนนี้ 100,000 ล้านเหรียญสหรัฐอย่างไรก็ตามครับที่ประชุมได้มีการให้คำมั่นสัญญาดังต่อไปนี้จะมีการระดมเงินทุนให้ได้อย่างน้อยนะครับในจำนวนดังกล่าวนี้ต่อไปถึงปี 2025 นะครับเป็นคำมั่นสัญญาแต่มิใช่คอมมิชเมนต์ว่างั้นเถอะทั้งนี้เพื่อที่จะมีการช่วยเตรียมความพร้อมในการรับมือกับปัญหาโลกร้อนกันด้วย <coughs> นอกจากนี้ข้อตกลงครับขอให้ประเทศที่ร่ำรวยนั้นเพิ่มการสนับสนุนอย่างน้อย1เท่าตัวในด้านมาตรการของการปรับตัวจะทำให้ประเทศกำลังพัฒนานั้นสามารถเตรียมพร้อมรับมือนะครับกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในปี 2025 นะครับซึ่งเมื่อเทียบกับระดับความช่วยเหลือในปี 2019 มีความหมายว่าเงินทุนในการให้ความช่วยเหลือเพื่อการปรับตัวนะครับณเวลานี้จะเพิ่มเป็นประมาณ 40,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปีจากเดิม 20,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปีนะครับในปี 2019 กันด้วยอีกส่วนหนึ่งครับ <coughs> หลายคนคงจะได้ยินคำนี้ ตลาดคาร์บอนตลาดคาร์บอนแปลว่าอะไรครับประเทศหรือว่าอุตสาหกรรมใดก็ตามนะครับที่สามารถที่จะลดคาร์บอนซึ่งเขาได้มีการกำหนดไว้ว่าเป็นเท่าไหร่และสามารถใช้เทคโนโลยีพลังงานสะอาดกันได้ก็มีความหมายว่าคุณมีคาร์บอนเครดิตคือคุณมีความพยายามในการที่จะลดคาร์บอนส่วนที่ลดลงไปนั้นก็จะกลายเป็นแต้มพูดง่ายๆคือสามารถที่จะแปลงสภาพกลายเป็นเงินอันนี้เขาเรียกว่าคาร์บอนเครดิตสำหรับประเทศหรือองค์กรนะครับที่ไม่สามารถที่จะบรรลุ ในการที่จะลดพลังงานได้แล้วก็ยังสามารถแล้วก็ยังสร้างคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มเติมก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อคาร์บอนเครดิตของคนที่เขาทำพลังงานสะอาดได้ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ต้องมีตลาดคาร์บอนกันก่อนนะครับตลาดอันนี้ก็พูดง่ายๆคือสามารถที่จะทำให้คาร์บอนเครดิตนั้นเป็นสิ่งที่ซื้อขายกันได้อยู่ภายใต้มาตรา 6 ของความข้อตกลงปารีสซึ่งทำขึ้นมาแล้วในปี 2015 นะครับซึ่งประเทศภาคีเขาให้สัตยาบันครบในปี 2016 สิ่งนี้ก็จะมีการผลักดันกันต่อไปให้เกิดตลาดคาร์บอนกันอย่างจริงจังกันด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในแง่ของเป้าหมายสภาพอากาศครับในสิ้นปีหน้าประเทศต่างๆจะต้องมีการเพิ่มเป้าหมายด้านสภาพอากาศนะครับในอีก 9 ปีข้างหน้าคือ 2030 ปัจจุบันนี้ครับโลกยังอยู่บนเส้นทางการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเนี่ย 2.5 ถึง 2.7 องศาเซลเซียสทั้งนี้ทั้งนั้นครับภายในปี 2050 นั่นก็มีความหมายว่าอีก 29 ปีนะครับก็ยังมีความหมายว่ายังห่างไกลจากข้อตกลงปารีสที่ได้มีการตกลงเอาไว้นะครับบอกว่าการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิไม่ให้เกิน 2 องศาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่าแล้วเป้าหมายที่ถือได้ว่าเป็นอุดมคติคือเท่าไหร่นะครับก็คือเมื่อสักครู่ที่บอกนะครับ 2.5 2.7 2 องศาถามว่าต่อปีเหรอไม่ใช่นะครับเขาไปเทียบกับอุณหภูมิเนี่ยสมัยก่อนหน้าปฏิวัติอุตสาหกรรมก็คือประมาณสัก200กว่าปีที่ผ่านมาว่าเราต้องการที่จะมีการควบคุมไม่ให้สูงเกินไปกว่าเป้าหมายที่ได้มีการตั้งซึ่งตอนนี้เนี่ยสูงกว่าประมาณ 2.5 ถึง 2.7 ลดลงมาเหลือ 2 แต่เป้าหมายในครั้งนี้ก็คือ GlasgowClimatePact บอกว่าเทียบกับยุคก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้วนะครับอยากให้อุณหภูมินะตรงนั้นเพิ่มขึ้นไม่เกิน 1.5 องศาเซลเซียส แน่นอนครับเรารายงานเรื่องสภาพอากาศนะครับสิ่งเหล่านี้มันมีผลกระทบต่อเรื่องเศรษฐกิจอย่างชัดเจนกันด้วยเพราะว่าการที่แต่ละประเทศ200กว่าประเทศได้มีการลงนามในข้อตกลงอันนี้มีความหมายนะครับว่าโครงสร้างพลังงานเดิมจำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีวิวัฒนาการหลากหลายอุตสาหกรรมจำเป็นที่จะต้องมีการใช้เงินมากมายในการพัฒนาอุตสาหกรรมให้ใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นดังนั้นในแง่ของนักลงทุนคงจะต้องมีการถามนะครับว่าถ้าเกิดว่ามี COP26 ออกมามีข้อตกลงเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วจะกระทบนะครับต่อเรื่องของการลงทุนของเราอย่างไรทางด้านของ The Standard Wealth ของเราไม่นิ่งเฉยนะครับ <coughs> เราก็กำลังจะมี Special Talk นะครับเป็นเวทีในการที่จะพูดคุยเฉพาะในประเด็นนี้กันเลยนะครับหัวข้อนี้เลย Effect COP26 โอกาสการลงทุนอยู่ตรงไหนเพราะแน่นอนมีบางคนอาจจะลำบากเพราะต้องมีการปรับตัวแต่อาจจะมี sector บาง sector นะครับที่อาจจะบอกว่าได้ประโยชน์ในจุดตรงนี้นะครับ Effect COP26 โอกาสลงทุนอยู่ตรงไหนเมื่อทั่วโลกขานรับพลังงานสะอาดนะครับการเสวนาซึ่งจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับในช่วงเย็นก็คือ 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นนะครับเราจะมีวิทยากรด้วยกัน 3 ท่านดังที่ปรากฏภาพเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับพูดถึงเรื่องของสภาพอากาศก็จะต้องมีผู้รู้ด้านสภาพอากาศกันก่อนนะครับก็คือทางด้านของ <coughs> ผู้ช่วยศาสตราจารย์บรรทูลเศรษฐศิโรจน์นะครับซึ่งท่านก็เป็นดร.บรรทูลเศรษฐศิโรจน์นะครับท่านเป็นกรรมการกำกับกิจการพลังงานแล้วก็กรรมการปฏิรูปนะครับด้านทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมกันด้วยแล้วก็เป็นอดีตนะครับรองผอ.สำนักบริหารนโยบายของ นายกรัฐมนตรีกันด้วย อีก 2 ท่านครับก็จะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านของการลงทุนด้วย ก็จะมาอ่านว่ามี COP26 แล้วเนี่ยในเชิงของภูมิทัศน์การลงทุนเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรหรือไม่ ท่านแรกกันนะครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันดี ดรธนพลศรีธัญพงศ์นะครับเป็นผู้จัดการกลยุทธ์การลงทุน ฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของ SCB CIO ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ อีกท่านหนึ่งครับท่านเป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยของการลงทุนนะครับบล.ไทยพาณิชย์ก็คือคุณสุทธิชัยคุ้มวรชัยกันด้วยนะครับ3ท่านพรุ่งนี้เราพบกันนะครับเวลา 18 นาฬิกาตรงกันเลยมาคุยเรื่องนี้ Effect COP26 โอกาสการลงทุนอยู่ตรงไหน เมื่อทั่วโลกขานรับพลังงานสะอาดกันด้วยนะครับพรุ่งนี้ในช่วงเย็นนะครับก็คือพรุ่งนี้ 16 พฤศจิกายนนะครับตอน 6 โมงเย็น 18 นาฬิกาชมได้ทาง Facebook และ YouTube ของเรานี่แหละครับ The Standard Wealth นะครับก็จะมีผู้ดำเนินรายการหน้าตาเด๋อๆที่อยู่ริมๆนะครับชื่อวิทย์นี่แหละครับเป็นคนดำเนินรายการกันด้วยสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับเฟิร์นครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ